ความลับครูมิลิน
สายละ
เด็กหญิงเบล วันแรกก็มาสายเลยนะจ๊ะ
อ่า thank you for today นะคะครูขอออกก่อนคาบเหมือนเดิม วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะครูขอออกก่อนคาบนะคะ
จะทันไหมเนี่ย อ้าว
อ้าวทุกคนเด็กใหม่มา จะต้องพูดอะไรนะ
อะไรอีกละเนี่ย
ยินดีต้อนรับจ้า
ต้อนรับจ้า
สวัสดีค่ะ
เบลนะคะ
ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
อืม ไม่คุ้นหน้าเลยแฮะ งั้นมานั่งข้างหน้าฉันแล้วกันนะ
โอเค
โอเคโอเค ไปไปรีบนั่งรีบนั่ง นี่ฉันมีอะไรจะเมาส์นะเมื่อกี้ มินนี่ มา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 เล่าต่อเล่าต่อ ก็คือว่าครูมิลินน่ะนางเป็นครูใหม่ไฟแรง เพิ่งมาสอนได้ไม่กี่วันนี้เองอะ
ทีเนี้ยครูมิลินก็ชอบสอนไม่จบ
วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะ
และก็ออกห้องก่อนเวลาทุกรอบเลย
ไม่มีอะไรละครูขอตัวก่อนนะ
ทำไมถึงออกคาบก่อนเวลา
ถ้าสมมุติครูออกก่อน แล้วครูเขาหายไปไหนอะ
นั่นคือสิ่งที่พวกเราสงสัย ครูมิลินไปทำอะไรกันแน่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ตอบ ไม่ขอยอมรับความจริง
นั่นสิ เอาจริงนะครูมิลิน
ครูมิลินมีงานที่ต้องทำ พักกินข้าวแล้วนี่พวกเธอยังไม่ไปกินข้าวกันอีกเหรอจ๊ะ และนี่ดู เด็กหญิงพลอย ใครให้เธอแต่งหน้ามาหนาขนาดนี้จะไปออกงานเม็ดกาล่าหรือไง
ครูคะ เออแก แล้วนี่เราจะเอาไงกันต่ออ่ะ ก็คือจะสืบเลยปะ
ก็ใช่ไงไม่อยากรู้เหรอ
ใช่จ้าอยากรู้
เออฉันว่าคงไม่ดีหรอกมั้ง นี่ก็รู้อยู่ว่าพวกเราเป็นคนชอบเผือก
เผือก
แต่จริงๆหนูไม่ใช่คนไทยนะคะ หนูเป็นคนอเมริกาค่ะ
หนูคนอินเดียค่ะ
นี่แก นับวันเข้าเนี่ยฉันก็ยิ่งอยากรู้นะ
จริงมากค่ะ
เอางี้เราจะตั้งกล้องไว้ดี
ค่ะ
โอ้ยลอยโทสตื่นจ้า
ปะ
พูดเหมือนตัวเองเคยเป็นเศรษฐีดูไบมาก่อนอะเนาะ พรุ่งนี้อะคาบสุดท้ายก็คาบครูมิลินไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เราจะเริ่มสืบพรุ่งนี้ ทุกคนว่างไหม
ว่าง
งั้นฉันจะเตรียมโคนมาละกัน
เอามาเพื่อ
โอเคค่ะเด็กๆ ไม่มีการบ้านนะคะงั้นครูขอตัวก่อนเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เฮ้ย เริ่มเลย
มาแล้ว จ้า
Good luck everyone have a good day นะจ๊ะ นักเรียนมีอะไรจะสอบถามครูเพิ่มไหมคะ ติดตรงไหนบอกได้นะคะ ไม่มีนะครูไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะ
เต็มเท้าเต็มบาทา
ไปกันจ้า
เดี๋ยวฉันรออยู่นี่นะ
เคเค เออแกฉันว่าครูมิจิตรยืนเวรอยู่ปะใช่ปะวันเนี้ย
ว่า วาย
ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกคะนักเรียน นี่ก็เย็นแล้วนะคะ
เออ
คาบแปดก็หมด
ค่ะ
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
แล้ว
ค่ะฟังนะคะแค่มาเข้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อจ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะไปก่อนค่ะ
ค่ะ
เรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ครูมิลินที่หรอคะ
ด้านในใช่ครูมิลินปะคะ พอดีอะมีเรื่องจะสอบถามอะค่ะ
ขอถามได้ไหมคะ
ตอบค่ะ
ทำไมครูถึงชอบออกก่อนคาบคะ
นักเรียนคะ ครูแค่เป็นโรคท้องเสียค่ะ
อุ๊ยขอโทษค่ะงั้นเดี๋ยวรอข้างนอกนะคะ
อ๋อจ้า
ไปละ
เฮ้ยที่แท้ครูก็แค่ท้องเสีย แกรอฉันด้วยเฮ้อเสียงอะไรอะเออเออคือ
ยังไม่กลับอีกเหรอคะ?